พราวพราว พราวพราว อิหล่าพราวพราวสวัสดีจ้าโอ้ยบ่ได้บ่ได้ อันนี้บ่ได้ลูก อันนี้ไม่ได้ค่ะ อันนี้ไม่ได้ อิหล่าพราวพราวสวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ค่ะ อิหล่าพราวพราวคลิปแรกนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเข้ามาส่งกำลังใจมากๆค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพ่อพ่อแม่แม่ อีหล่าเป็นน้องใหม่จ้า ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเด้อจ้า ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ อีหล่าน้องใหม่ หนูกำลังนั่งเล่นของเล่นค่ะ เอ้ย คือมักกว่าหมู่แท้อันวีวีนี่ อีหล่ามักเล่นวีวีจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมน้องนะคะ เดี๋ยวรอดูพัฒนาการของน้องด้วยจ้า ตอนนี้น้อง 7 เดือนกับ 19 วันนะคะ ตอนนี้ก็นั่งแข็งแรงไม่มีล้มไม่มีอะไรแล้วนะคะ น้องนั่งตั้งแต่ตอน 5 เดือนเนาะจ้า น้องนั่งได้ตั้งแต่ 5 เดือนก็แม่ก็ลองเอาหัดนั่งนะคะ ลองเอานั่งดูน้องก็นั่งได้ค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องหาอะไรรองหาหมอนหาอะไรรองนะคะ แซ่บบ่หยำเอียงวะ ทั้งกินทั้งข้าง ทั้งกินทั้งครวญครางค่ะ แต่ตอนนี้น้องก็ยังเล็กอยู่ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนก็เลยไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะนอนกลางวันนะคะ บอกพี่ๆพ่อๆแม่ๆ หนูฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยวว่างๆจะพาไปเที่ยว ชมสวนชมนกชมไม้ค่ะ ตอนนี้ก็ดูหนูก่อนนะคะ ดูพัฒนาการของหนูค่ะ เดี๋ยววันหลังก็จะมาอัปเดตว่า หนูไปถึงไหนแล้ว หนูผ่าคลอดก่อน 2 สัปดาห์ค่ะ หนูไม่ได้คลอดธรรมชาตินะคะ เพราะว่าพี่ของหนูผ่าคลอดค่ะ บอกพ่อพ่อแม่แม่หน่อยเลย พี่ของหนูผ่าคลอดหนูก็เลย ต้องคลอดแบบผ่าเหมือนกันค่ะ จะเล่นอันไหนอะจะเล่นอันใดเอา หนูจะเอาอันไหน เล่นอันนี้เหรอลูก แซ่บบอ แซ่บบอแซ่บบอ บ่ไปบ่ไป นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ กำลังจะซนเลยค่ะกำลังจะคลานนะคะกำลังจะหัดคลานเนาะค่ะ เด็กน้อยกำลังซนเบิ้ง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  ไปพอแล้ว สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ มือใหม่น้องใหม่ค่ะ ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมให้กำลังใจมากๆเลยค่ะ ไม่รู้จะ อธิบายคำไหนเนาะจ้า แม่ก็เพิ่งเริ่มเนาะค่ะ ก็ คอยดูพัฒนาการของน้อง เดี๋ยวโตมาอีกหน่อยเดี๋ยวจะพา <laughs> อิหล่าพราวๆจะพากินให้ดูนะคะ ตอนนี้หนูยังเล็กอยู่ก็ดูแบบนี้ไปก่อนนะคะ นู่นล่ะจ้ะ เดินได้ถึงจะได้ทำนู่นทำนี่เนาะค่ะ ตอนนี้โอ๊ย เห็นอะไรก็เอาไปกินหมดเลย ฟันกำลังจะขึ้นค่ะพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ๆ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ พาวพาว ป้าป้าสวัสดีค่ะ